สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมรถมือสอง มาริโอ้มอเตอร์ ครับ วันนี้ผมปอนนฤเบศสมประสงค์ครับ จะมา ทำความรู้จักนะครับ TOYOTA CAMRY นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ G นะครับ ปี สองพันเก้า ต้องบอกว่าเป็นตัวเขาเรียกเป็นตัวกลางนะครับ เป็นตัว G ตัวกลาง ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาเรียกว่า สองจุดศูนย์ G Extremo ครับ ซึ่งความแตกต่างของตัวกลางนะครับ กับตัวท็อปเนี่ยมีความแตกต่างกันที่เรื่องภายในครับ เรื่องเบาะนะครับ คือถ้าเป็น สองจุดศูนย์ G Extremo เนี่ยจะมีความดำนะครับ คือสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสีครีมครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยสีครีมเนี่ยทำความสะอาดง่าย แล้วก็ดูสะอาดครับ งั้นเราไปชมรอบตัวรถกันเลย ไป เลย
Need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
เอาละครับ มาดูในส่วนของบอดี้รถนะครับ คันนี้ก็เป็นบอดี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ เม็ดสีของเขานะครับเป็นสีดำนะครับ ความสวยของเขาอยู่ครับอยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีรอยแตกรอยอะไรบ้างนะครับ ไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ความสวยของเขาก็สุดยอดนะครับ เป็นรถระดับที่ เขาเรียกว่าผู้บริหารก็ชอบใช้นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ใหญ่มากๆนะครับ โลโก้ของเขานะครับ ก็เป็นโครเมียมนะครับ สภาพก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ กันชนนะครับ กันชนนี่มีสะเก็ดสีนะครับ สีขาวๆนะครับ ติดมานะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยว จะเก็บให้ใหม่นะครับสำหรับคันนี้ ล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบแปด นะครับ รัดด้วยยาง สองสามห้า นะครับ ทับ สี่สิบ นะครับ ต้องบอกว่าล้อรถนี่สวยมากๆนะครับ ล้อใหญ่เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ น่าจะแต่งโชคมาแล้วนะครับ สวยมากๆนะครับ กระจกมองข้างครับ ก็สีดำนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมตัวนี้ต้องบอกว่าปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้ ดูที่มือจับประตูครับ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ สวยมากๆครับ ตัวนี้ก็ ไม่มีกันสาดนะครับ แต่มีคาดด้วยโครเมียมนะครับ ตรงกระจกนะครับคันนี้ กระจกนะครับ เป็นกระจกจากเดิมโรงงานนะครับ เดิมๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตาโตโยต้ายังอยู่นะครับสำหรับคันนี้ อ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ สำหรับ TOYOTA CAMRY นะครับ ก็ด้านหลังของเขานะครับ ก็จะมีความ ducktail หน่อยๆนะครับ คือต้องบอกว่าตูดเป็ดนะครับ นี่ครับ ก็มีสปอยเลอร์นะครับที่เป็น ducktail อ่า แล้วก็ดูนี่ครับเส้นสายของ Aero Dynamic นะครับ คือต้องยาวมาถึงด้านหลังเลยนะครับ ไฟหลังของเขานะครับ ก็สวยมากๆนะครับ ใหญ่โตนะครับ แล้วก็คาดมาถึงที่ฝากระโปรงด้านหลังเลยนะครับ โลโก้นะครับ สองจุดศูนย์ G อยู่ตรงด้านขวานะครับ นี่สภาพสวยเลย อ่ะ มาดูที่คิ้วครับ มาดูที่คาดหลังครับ คาดหลังคันนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับ ซึ่งบอกว่าสวยมากๆ อ่ะ ให้ความปลอดภัยมานะครับ ก็คือระบบ Parking Sensor นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด สอง จุดนะครับ เป็นด้านหลัง สอง จุดเลยนะครับ ไฟก็จะเป็นไฟทับทิมครับ ตรงด้านของกันชนนะครับ นี่นะครับ มีสเกิร์ตออกมานะครับ คือนี่เป็นชุดแต่งนะครับ ดูในส่วนถัดไปนะครับ ตรงกระจกนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่ามีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีไล่ฝ้าด้วยนะครับสำหรับกระจก คือ work มากๆครับ perfect มากเลยนะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY นะครับ เราจะไปดูความเดิมของคันนี้กันนะครับ เมื่อกี้ให้ดูรอบคันนะครับ ทีนี้เราดูด้านข้างบ้างนะครับ ด้านข้างประตูนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกยางของเขาเนี่ยก็เดี๋ยวลองเปิดดูครับอ่ะเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ จากโรงงานเลย ไม่มีการตัดต่อนะครับ ประตูด้านขวาเดิมๆนะครับ แผงประตูของเขานะครับ เป็นออกแนว สามสีนะครับ ก็สีสีเลยนะครับ มีดำเป็นโนแบ็กนะครับ แล้วก็ลายไม้นะครับ แล้วก็ออกสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีครีม สีเบรดนะครับอ่ะกระจกนะครับ นี่เป็นความพิเศษของ Camry คันนี้เลยนะครับ กระจกเป็นแบบว่ารวมทั้งหมดเนี่ยเป็นออโต้ทุกบานเลยนะครับ central lock นะครับ ล็อกกระจกนะครับคือต้องบอกว่าทำได้ตอบโจทย์มากๆนะครับอ่ะอย่างที่บอกครับ ตัวนี้มีเครื่องเสียงมาให้ด้วยครับ ตัวนี้เป็นตัวเสียงแหลมนะครับ perfect มากๆนะครับ ดูประตูถัดไปครับด้านประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะลองแกะดูนะครับอ่ะก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านผู้โดยสารขวาเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ นี่ครับ
ดูในแผงประตูนะครับด้านผู้โดยสารขวาบ้างนะครับคันนี้ เป็นสีดำแบบ glossy นะครับแล้วก็มีลายไม้ ข้างบนก็เป็นออกสีน้ำตาลนะครับครีมเหมือนเดิมครับเหมือนด้านหน้าเลยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันของเขาก็จะเป็นออโต้กระจก ออโต้นะครับแล้วก็นี่ครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือดึงขึ้นมานะครับเพื่อบังแดดนะครับแล้วก็ล็อกกับตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเป็นตะข่าย คือไว้กันแดดได้นะครับจริงๆจะล็อกง่ายกว่านี้นะครับพอดีว่าผมถือกล้องอยู่นะครับ อ่ะ ดูในส่วนอื่น ถัดไปครับก็เป็นห้องผู้โดยสารทางด้านซ้ายครับ อ่า ดูนะครับความเดิมของเขานะครับ สักครู่นะครับ อ่า นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้ อ่าลูกยางแน่นนะครับ แล้วก็แผงประตูด้านผู้โดยสารซ้ายนะครับ สีเบจนะครับเด่นๆเลยแล้วก็ มี ที่บังแดดแบบนี้ให้ด้วยนะครับใช้งานง่ายนะครับสำหรับคันนี้ Camry ต้องบอกว่าเป็นรถที่ผมมองแล้วนะครับ ต่อให้ปี สองพันเก้า เนี่ยก็ไม่ลงยุคครับ คือรูปแบบการดีไซน์ของเขานะครับ ทำมาได้ตอบโจทย์และลงตัวมากๆนะครับสำหรับปี สองพันเก้า ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ยังมีคนตามหา Camry คันนี้อยู่ครับ นี่ครับ เม็ดประตูของเขานะครับด้านหน้าซ้ายครับก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ อ่าผมขออนุญาตเปิดประมาณนี้นะครับ นะมาดูด้านประตูบ้างครับน็อตประตูเนี่ย ก็ยังไม่มีการแกะนะครับสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เลเบล นะครับหรือแผ่นเพจเนี่ยก็สำคัญมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ ดูตรงน็อต ประตูนะครับตัวนี้ก็เดิมจากโรงงานนะครับ แผงประตู ก็คล้ายๆเดิมนะครับ เห็นไหมครับความสวยของ Camry คันนี้ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันบ้างครับสำหรับ Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะครับ เปิดเข้ามานะครับด้านใน สัมผัสแรกนะครับ คันนี้ ก็เป็นรถ Camry นะครับ อ่ะเข้ามาด้านในนะครับก็เป็นเบาะหนังนะครับคันนี้ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับสีเบรดครีมนะครับคันนี้จะสวยนะครับ ปรับไฟฟ้าได้นะครับคันนี้ ผมจะลองปรับให้ดูนะครับใช้งานได้ไหม เดินหน้าครับได้ ถอยหลังได้นะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดตรงกลางได้อีกนะครับ นี่เห็นไหม คือได้หลายระดับมากเลยนะครับ จากที่ลองกดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คือหลายระดับมากๆนะครับสำหรับคันนี้ นี่เห็นไหมครับ พวงมาลัยของเขานะครับเป็น มัลติฟังก์ชันครับคันนี้ เป็นสีครีมเบดๆนะครับ อันนี้สีเมลเนียนนะครับ มีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ ตรง มุมขวา นะครับ อันนี้ก็ตามอายุการใช้งานนะอ้อมุมซ้ายก็มีครับ สีเมลเนียนลอกนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงนะครับ จะอยู่ที่พวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ ด้านขวาครับเป็น Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วอัตโนมัติ นี่ เลขไมล์ของคันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็น Camry เครื่อง สองจุดศูนย์ ที่เสียงเงียบๆมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ อ่ะ เริ่มต้นนะครับ เราเข้ามาสตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับ เรามาดูที่เรื่องแอร์นะครับ คนเขาชอบเปิดแอร์นะครับ คันนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ คือกดที่ออโต้ คือใช้งานได้เลยครับ เห็นไหมครับ อ่า แต่คันนี้ เดี๋ยวเราขอเร่ง นิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ สิ่งอื่นสิ่งใดครับ ดูที่ปุ่มออโต้นะครับ ตัวนี้จะมีรอยถลอกนะครับ เพราะว่ากดบ่อยนิดนึงนะครับ เป็นตัวดูโอด้วยนะครับ ปรับแยกซ้ายขวา นี่เป็นไงครับ หน้าจอของเขาครับ นี่ครับ สามารถเล่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับสำหรับหน้าจอนะครับ ก็สามารถ เล่นได้นะครับ เร่งหยุด นะครับ คือคันนี้ต้องบอกว่าติดเครื่องเสียงมาเต็มมากๆนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่มีกล้องถอยนะครับ แต่มีเซ็นเซอร์ถอยอย่างที่ผมมาดูเมื่อกี้นะครับ คือ parking sensor นั่นเอง คอนโซลของเขานะครับ เป็นคอนโซลไม้นะครับ แบ่งเป็นสาม layer เลยนะครับ เป็นคอนโซลอัดรูปขึ้นพลาสติกนะครับ แล้วก็ มีไม้นะครับในการคาดนะครับ ลองลงมานะครับ มีปุ่ม นี่ครับ คือต้องเรียกว่าปรับด้านหลังครับ ให้มันขึ้นมาครับ แล้วก็ปุ่ม อี ซี ที นะครับ เกี่ยวกับโหมด power mode อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาดูที่คอนโซลเกียร์บ้างนะครับ ก็เป็นไม้นะครับ อัดด้วยไม้นะครับ คือต้องบอกว่า ปี สองพันเก้า เนี่ย ออกแบบมาได้ คือหรูหรามากเลยนะครับสำหรับในยุคนั้น เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เป็น ขั้นบันไดด้วยนะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆครับ เกียร์ใส่ง่ายนะครับสำหรับคันนี้ อ่ะ ดูในส่วนถัดไปบ้างนะครับ ด้านบนของเขานะครับก็สะอาดนะครับเดี๋ยวผมนี่ครับมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ เปิดออกมานะครับ เปิดกระจกออกมาดูเลยนะครับมีไฟให้นะครับเปิด แค่เพียงเปิดกระจกนะครับไฟก็ติดนะครับเราเปิดให้สุดนะครับไฟถึงจะติด โอเคครับ เนี่ยตัวล็อกหลุดนิดนึงเดี๋ยวลืมเปิดกระจกนะครับ อ่ะดูในส่วนถัดไปครับตรงนี้เป็น กันศาสตร์นะครับ ด้านนี้ก็ มีกระจกเหมือนกันนะครับเปิดก็ไฟติดเหมือนกัน ตรงนี้เป็นที่ใส่แว่นครับ พวกรถปี สองพันเก้า นะครับรถพวกนี้ก็จะให้ที่ใส่แว่นมานะครับ ส่วนส่วนในส่วนของไฟส่องแผนที่นะครับตัวนี้จะเป็นไฟสีขาวนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ไฟเก๋งนะครับจะไม่อยู่ตรงกลางแล้วจะอยู่ด้านหลังครับนี่ความสวยของเขานะครับ อ่ะดูที่คอนโซลกลางบ้างนะครับอ้อนี่ครับเห็นไหมครับ เบาะนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับเบาะคนนั่งด้านซ้ายนะครับนี่ คือต้องบ่งบอกว่าเขาใช้งานได้บ่อยมากๆนะครับเพราะว่า มีการถลอก นิดนึงนะครับ คือต้องบ่งบอกว่าใช้งานได้บ่อยมากๆนะครับสำหรับตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู ส่วนหลังกันบ้างนะครับคันนี้ ส่วนด้านหลังของเขานะครับต้องบอกว่ารถ Camry เนี่ย ทำออกมาได้สวยมากๆนะครับกว้างนะครับเป็นรถระดับ คนใช้งานนะครับ เทียบเท่า รถ เอส ยู วี ได้เลยนะครับคันนี้ นี่ครับเบาะเขาเป็นเบาะหนังครีม นะครับ สภาพเนี่ยก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีรอยการใช้งานเป็นบางจุดนะครับ เบาะก็ มีรอยยับนะครับ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ใช้งานมา อาจจะไม่ได้มากมายนะครับแต่ว่าผ่านการใช้งานมาเพราะว่ารถมันสบายมากๆครับคันนี้เป็น แอร์ตรงคอนโซลกลางนะครับคันนี้ นะครับเรื่องความสบายเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วมาดูไฟด้านหลังครับตรงนี้ก็ไม่ให้ตรงกลางนะครับเพราะว่าอาจจะไปรบกวน ผู้ขับนะครับก็จะมาด้านหลังนะครับเป็นไฟสีฟ้าเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นสามดวงนะครับคันนี้ ก็สว่างมากครับขนาดว่า ตอนนี้เราถ่ายอยู่นะครับถ้าเราไม่ drop แสงเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะสู้กล้องมากเลยนะครับ ผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ที่เบาะบ้างครับ เบาะอันนี้ก็คือใหญ่มากๆนะครับเป็น Camry ที่เบาะใหญ่มากๆนี่ ด้านตรงกลางนี่ครับ เห็นไหมครับ แอบมี ที่ใส่แก้วน้ำเหมือนกันนี่เห็นไหมครับ คือ ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับ Camry ปี ศูนย์เก้า ครับ ด้านหลังครับจัดเต็มมากๆนะครับ ด้วยลำโพงนะครับ ขนาดกลาง สี่ ตัวนะครับ แล้วก็มี port นะครับ port ออก อันนี้เป็น port ของ sub bass นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ด้านหลังว่า คันนี้ทำไมมี port sub bass นะครับ เราต้องไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เราจะเปิดด้านหลังกันดูบ้างนะครับ คันนี้ก็ ให้ชุดเครื่องเสียงมาได้เต็มที่ครับ เห็นไหมครับ มีการตี ขึ้นมาแล้วนะครับ มีไฟด้วยเห็นไหมครับ ต้องบอกว่าชุดเครื่องเสียงเนี่ยก็ หลักหมื่นครับ หลายหมื่นเลยแหละ ประมาณ สามสี่ หมื่นนะครับ มีสิทธิ์อาจจะถึง ห้าหมื่นด้วยซ้ำนะครับคันนี้ อ่า เราก็ให้ลูกค้าไปนะครับ ไม่มีการถอดนะครับ หรือ แต่งเดิมๆนะครับ แต่ถ้าอยากได้เดิมๆนะครับ ต้องรีบบอกกันนะครับ โอเคครับ มาดูฝั่งหน้าเครื่องบ้างนะครับสำหรับคันนี้ ว่าคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ หน้าเครื่อง อ่ะ อันดับแรกเลยนะครับที่เห็นมีโช้คด้วยนะครับ เป็นโช้คไฮดรอลิกนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ที่มีเสียงเครื่องที่เบามากๆนะครับ แล้วก็เครื่อง มีการใช้งานไปแล้วประมาณ หนึ่ง แสนกว่ากิโลนะครับ ดูว่ามีไอออกไหมนะครับ มาก็ไม่มีไอออกนะครับ ไอสีขาว น้ำมันก็ไม่กระเซ็นออกมานะครับ แสดงว่าเครื่องตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ในส่วนหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเสริมมานะครับ เสริมหล่อเลยนะครับ เอาละครับ ความเดิมนะครับคันนี้ อ่ะฝากระโปรงนะครับน็อตมีการแกะมานะครับ อาจจะแกะมาทำสีนะครับคันนี้ แก้มขวา อ่า ก็เดิมๆนะครับคันนี้อ่าตรงนี้มีรอยแตกนะครับ เป็นโครมหน้านะครับ อัดน็อตเข้าไปแน่นเกินนะครับ ก็แตก นี่ครับ ก็บอกว่าไฟเดิมๆนะครับ คานหน้านะครับ เดิมมากๆนะครับ ด้านซ้ายก็มีการแตกนะครับ นิดเดียวนะครับ แล้วก็ด้านขวา ก็ มีรอยไขมานะครับ ฝากระโปรงนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็มีรอยไขมานะครับ อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้ นะครับ
จุใจกันหรือยังครับสำหรับ Toyota สองจุดศูนย์ G นะครับปี สองพันเก้า คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับต่อเดือน แล้วก็ตัวนี้นะครับมีรับประกันนะครับสูงสุดถึง สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรครับยังไม่พอครับมีรับประกันรอบคันนะครับทุกชิ้นส่วนเลยนะครับเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลครับ เท่านั้นนะครับยังไม่พอนะครับมีพิเศษให้อีกนะครับ โทรช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เอาละครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมปอนมาริโอก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ